วันโอเคเอาละครับเราเริ่มเริ่มแล้วนะโอเคครับวันนี้ครับเรามีประเด็นดราม่านะครับเกี่ยวกับเอ่อ เอฟ เค Master และ เอฟ เค Master นะครับก็ คือ มาดูคลิปนี้กันก่อน แป๊บนะลืมเปิดเสียง คือ บ้านพ่องคือเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านพ่องของ อ่ะเนี่ยครับเธออยู่ดีแม่งมาตีหน้าสื่อเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตัดตัดคลิปด้วย เนี่ยอะเห็นไหมไอเนี่ยแม่งแม่งแม่งกระพริบเลย แล้วอีน้ำเนี่ยครับไอ้น้ำไม่มีตัวตนเนี่ยอะผมเข้าไลน์ก็ได้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าไลน์ไปตรงนั้นนะครับเพราะว่านั้นไม่ไหวจริงๆเอ้ยไม่ใช่สิ ก็คือเนี่ยน้ำเนี่ย ไอ้น้ำเนี่ยครับความจริงอ่ะมันคือ มาจากไอ ไอ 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 เนี่ยอ่ะดูนี่นี่นะ ปอมปี้เชิญอ่ะชื่อผมนะคะปอมปี้ชื่อเชิญเอกอันนี้เพื่อนเพชรเพื่อนคิมมี่เพื่อนดีเจเพคุงเพื่อน แต่ว่าในนี้มันมีน้ำครับ แล้วก็ดูนะแป๊บนึงนะคะ ไม่ใช่ดิแค่ขายความไม่ใช่อ่ะ คือเนี่ยมันมันมีรูปน้ำนะครับแต่ว่า มันไม่มี น้ำ อืมรูปหาไม่เจอน่าจะไม่มีนะเออ เพราะเนี่ยพวกนี้สี่คนแล้วก็รวมผมด้วยก็ใช่อะไม่มี นะครับแล้วก็อีกดราม่าหนึ่งเลย เอส เอ โอ อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขอพอสไปอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นี่ครับก็คือว่า นี่นี่นี่เดี๋ยวผมอันนี้ก่อน คือผมไม่เข้าใจครับน้ำผมไม่เคยชวนมันเข้าเลยนะ ไอไอ อีน้ำปลอมเนี่ยอีน้ำปลอมเนี่ย คือผมไม่เคยชวนมันเข้าเลยนะ คืองงว่ามันเข้าได้ไงอะ่ะ ไม่เคยเลยนะเว้ย ก็นะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเฟซมันมีสอง ไอ ดี ไลน์นั่นคือ ดี เจ เฟคุงแล้วก็ อะไรนะ เอฟ เค Master นะครับซึ่ง เอฟ เค Master เนี่ยเป็น channel ใหม่มันนะครับ ช่างมันก่อนโอเค แล้วก็ทีเนี้ย คือมันก็มาโกหก พวกผมไงว่าแบบ เออนะเป็นแฟนตูแล้วเว้ยเออเนี่ยโดยการที่มันลงคลิปอย่างนี้ครับ คือแล้วตอนเนี้ยไปที่ แล้วเนี่ยคือ มันก็พูดมา โอ้ยพวกนี้ไม่โง่ว่ะ แล้วตอนแรก มึง มึง ตอนแรกมึงบอกว่า เป็นน้ำเพื่อนแฟนกัน เฮ้ตอนไหนสัตว์เลย เนี่ยเอ่อแล้วก็บอกเลยนะครับ ก็ไอ้พวกนี้เนี่ย คือ คุณโอซาดะซากิโกะเนี่ย โดนหลอกแล้วแหละครับ อ่านะครับ โดนหลอกแล้วแหละ ไอเนี่ยครับ มันเชื่อใจอะไรไม่ได้หรอกครับ มัน เอากับตัวเองครับ <laughs> ก็คิดดูก็กันนะครับ โอเคดราม่าเรื่องนี้จบไปแล้วนะครับ โอเค งั้นก็ ส่วนแต่ว่าความจริงนะครับ skin ผู้หญิงอีกอันเนี้ย มันต้องเปลี่ยนเป็น เอฟ เค Master อีกอันหนึ่งไหมเพราะว่า คือเหมือนมันแบบอยากมีแฟนแต่มีไม่ได้ไง อะไรประมาณนั้น <laughs> น่าสงสารเขานะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผม